สวัสดีครับ เพื่อนๆข้าราชการ ท่าน ผู้บริหารผู้กำกับ ศูนย์ แก้ไขปัญหาหนี้สินครูครับในทุกระดับ สำคัญเห็นว่าวันนี้มีผู้เข้าชมอยู่1,000 กว่าท่าน เชื่อว่าจะมีเพื่อนๆข้าราชการที่มี พันธะมีภาระเกี่ยวกับหนี้สินอยู่ ด้วยกันจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ผมอยู่ในกระทรวงศึกษาธิการมานานใช้คำว่านานจริง นะครับเรื่องปัญหาหนี้สินครูหรือว่า สถานะทางการเงินของคุณครูเนี่ย เป็นเรื่องที่ฟังมาตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆนะครับ สมัยก่อนเราบอกคุณครูเงินเดือนน้อย นะครับก็ มีฐานะที่ไม่ค่อยดีนะ หลังๆมา10 ปี10 ปีเศษๆที่ผ่านมา เราบอกว่าเงินเดือนคุณครูค่อนข้างจะ เทียบเท่าแล้วก็มีเงินวิทยาฐานะพอที่จะอยู่ในระดับ อาจจะเหนือกว่าข้าราชการประเภทอื่นๆนะครับแต่อย่างไรก็ตาม เราก็ยังคงได้ยินคำว่าปัญหาหนี้สินครูอยู่ตลอดเวลานะครับ ท่านรองสุทินท่านรองปลัดสุทินกับทีมงานได้ลองจำแนกดู สิ่งที่น่าสนใจก็คือ คนที่มีปัญหามากกับคนที่มีปัญหา ตามสมควรและคนที่ เรียกว่า พอจะรับภาระไหวเนี่ย มีความแตกต่างกันพอสมควรเลยครับ คนที่มีปัญหามาก แบกภาระจนไม่ไหว มีอยู่ราว 1% กว่าๆของคนที่อยู่ในระบบถ้าเราคิดว่า คนที่อยู่ในระบบของการแก้ไขปัญหาหนี้สิน อยู่สัก 1% กว่าๆนั่นก็ราวหมื่นกว่าคนจากคน 900,000 คนเศษๆ ไม่น้อยเลยนะครับ หมื่นคนเศษๆเนี่ย นั่นหมายความว่าครอบครัว ทายาทที่อาจจะต้องรับภาระต่อเนื่องไปจากนั้นอีกนะครับ สิ่งสำคัญครับความจำเป็นของแต่ละคนก็คงไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น การมีภาระผูกพัน ในเรื่องหนี้สินก็เป็นส่วนที่แต่ละคนคงจะมี เหตุผลที่ไม่เท่ากันมีความจำเป็นที่ไม่เท่ากันวันนี้เมื่อกี้หลายท่านพูดให้ฟังละ หลักๆอย่างแรก ในแง่ก่อนที่มาถึงสถานีแก้หนี้เนาะ คำถามอย่างแรกก็คือว่าเอ๊ะ เราสามารถจะช่วยเหลือเพื่อนๆข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้อย่างไร จริงๆเราจัดกลุ่มคนออกเป็น3กลุ่ม กลุ่มที่ยัง ไม่มีหรือมีภาระหนี้ไม่เยอะนัก ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่ม ที่มาทำงานยังไม่เกิน5ปี7ปีนะครับ จุดนี้เราจะทำอะไรเขาได้บ้าง ไปยังเพื่อนๆที่อยู่ระหว่างกลาง เมื่อกี้ท่านที่ปรึกษาคุยว่าอยู่ระหว่างกลางก็คือคนที่30อัพละ แล้วก็ไปจนถึงประมาณสัก50เริ่มมีภาระหลายอย่างนะครับ ทั้ง ภาระงาน ภาระทางครอบครัวนะครับ แล้วก็ความมุ่งหมายวัตถุประสงค์ส่วนตัว อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่2ซึ่งเป็นจุดที่ทำให้ ภาระหนี้นั้น increase หรือว่าเพิ่มพูนขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ กลุ่มที่3จะแบ่งเป็น2ส่วนย่อย กลุ่มที่กำลังจะ landing ก็คือคล้ายๆผมเนี่ยคือใกล้เกษียณ แต่ว่ามีภาระอยู่ เราจะจัดการก่อนที่จะเสร็จสิ้นในการเกษียณอย่างไร เพื่อให้ภาระที่เหลือนั้น เหลือน้อยที่สุด พร้อมๆกับเราก็จะเห็นว่าหลายท่านที่อยู่ในสถานะของข้าราชการเกษียณ เดี๋ยวนี้เขาเรียกผู้รับบำนาญนะครับ ก็ อยู่ในสภาวะที่ รับภาระอยู่เยอะเกินความจำเป็น เกินความจำเป็นก็คือว่าทำให้ชีวิตนั้นไม่สามารถจะดำรงชีวิตอยู่ตามวิถีชีวิตของคนปกติได้ เพราะว่าการรับภาระหนี้จนมากเกินไปนั้นทำให้ รายได้นั้นไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพ ท่านครับวิธีคิดอย่าง คณะกรรมการที่ผมค่อนข้างจะเห็นด้วยในหลายข้อ ผมลองยกตัวอย่างเนาะ ในกลุ่มแรกน้องๆที่เป็นกลุ่มเข้าใหม่ สิ่งที่ส่วนราชการช่วยกำกับได้จริงก็เป็นไปตามที่ทางหลายฝ่ายขอมานะครับ คือการกำกับควบคุม ให้ การใช้จ่ายของราชการเนี่ยอย่างไรก็ตามความจำเป็นที่ไม่เหมือนกัน ผมย้ำนะความจำเป็นที่ไม่เหมือนกัน แต่ยังมีข้อจำกัด นั่นก็คือว่าจะสามารถ ใช้เงินในการชำระหนี้ได้ไม่เกิน 70% เพื่อให้ 30% นั้นยังพอมี ส่วนที่จะสามารถดูแลตนเองได้ อย่างที่สอง การให้ความรู้อย่างที่คณะทำงานได้พยายามจะทำการให้ความรู้ไม่ใช่แค่เรื่องของ การใช้จ่าย อย่าง เหมาะสมเท่านั้น แต่วิธีการสร้างรายได้นั่นจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญ นะครับ เพราะว่าจากใดแล้วผมเชื่อว่าหลายท่านคล้ายๆผม วันที่เรามีงานเยอะๆแทบจะไม่พ้นตัวเลย 6-7 วันต่ออาทิตย์เนี่ยเราจะพบว่าเราพอจะมีรายได้เหลืออยู่บ้าง เพราะว่าเราไม่มีเวลาที่จะไปใช้จ่ายอย่างอื่นนะครับ เราสามารถหารายได้เพิ่ม แล้วก็ ไม่มี รายจ่ายที่มากจนเกินไป เรื่องที่3ที่จะเห็นในน้องๆกลุ่มนี้ก็คือว่าการ กำกับ โดย ท่านผู้บริหารที่ช่วยดูแลน้องๆนะครับว่า ควรจะใช้ค่าใช้จ่าย ในกลุ่มก้อนที่ไม่เกิน limit เท่าที่ตัวเองจะมีความสามารถในการผ่อนชำระ ส่วนอื่นๆยังไม่มีส่วน subsidize มากมายเพิ่มเติมนอกเหนือจาก แหล่งทุนต่างๆซึ่งจะต้องขอความกรุณาในเรื่องของการกำหนดเพดานดอกเบี้ยที่ไม่สูงจนเกินไปให้ เด็กๆกลุ่มนี้ยังพอสามารถที่จะดูแลตนเองได้ดูแล flow chart ของ currency ของเขาได้นะครับ กลุ่มที่2เนี่ย ที่เป็นกลุ่ม30ส่วนใหญ่ก็35 up ไปจนถึง50ต้นๆเนี่ยนี่คือกลุ่มที่ภาษาเราคือก่อร่างสร้างตัว ขณะเดียวกันหลายคน นอกจากก่อร่างสร้างตัวไปพร้อมๆกับการพอกพูนของหนี้สิน พร้อมๆกับการเพิ่มพูนของรายได้เท่าที่มีสามารถจะ support ได้ แต่ท่านครับเมื่อ เขาบอกว่าคนที่เข้าสู่สูงวัยเนี่ยเขาต้องเตรียมตัวก่อน50นะครับ ก่อน50เตรียมตัวหลัง50ปีเนี่ยไม่ทันไอ้คำว่าสูงวัยในประเทศไทยหรือในโลกเราตัดตรงอายุ60ปีขึ้นนะครับ ต้องมีการวางแผนประมาณ10ปีครับในการที่เตรียมตัว landing เพราะฉะนั้น จุดที่จะต้องทำเช่น นอกเหนือจากการปรับลดดอกเบี้ยบางส่วนที่ผมพูดคุยไปแล้วเนี่ย แหล่งเงินกู้ เพื่อจะตัดทอนดอกเบี้ยเงินกู้ที่มากกว่าท่านเคยเห็นนักธุรกิจใหญ่ๆคุยใช่ไหมครับเวลา ดูแลเนี่ยเขาจะ พยายามตัดหางนะใช่ไหมครับ ของกลุ่มที่ดอกเบี้ยสูงก่อน ถ้าเราสามารถมีดอกเบี้ยที่ต่ำเข้ามาช่วยทดแทนได้นั่นก็จะเป็นการลดภาระเขาได้อย่าง นี่คือสิ่งที่คณะทำงานได้ดำเนินการมาโดยมีแหล่งสถาบันการเงินอื่นๆพร้อมที่จะช่วยนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าการวางแผนในการชำระหนี้ ที่เหมาะสม ก่อนที่จะมีการเกษียณเพราะทันทีที่เกษียณเนี่ยรายได้ท่านจะ หดลงไปเหลืออย่างมากก็ประมาณ6หรือประมาณไม่ถึง2ใน3ส่วนใหญ่จะ2ใน3นะครับ2ใน3ของเงินเดือนที่มียังไม่นับเงินวิทยาฐานะที่หดหายไป ดังนั้นความจำเป็นของการวางแผนทางการเงินในอนาคตเนี่ย สถาบันการเงินเช่นขออนุญาตนะครับเช่นทางสหกรณ์อย่างเงี้ยนะครับ คงหลายแห่งผมรู้ว่าท่านดำเนินการแผนสำหรับการ landing เวลา retire แล้วครับ พอ retirement แล้วนั่นความสามารถในการใช้จ่ายเงินจะลดลง อาจจะมีบางส่วนครับเมื่อกี้ท่านที่ปรึกษาคุยให้ฟังแล้วเรื่องของการใช้เงินในอนาคตบางส่วนเช่น ถ้าจำเป็น นะครับเรื่องของเงินบำเหน็จตกทอดแล้วก็เงินบำเหน็จตกทอดที่ได้ล่วงหน้า สิ่งที่เรากำลังจะคุยต่อเนื่องไปนะครับก็คือว่าการ ลดภาระหนี้โดยใช้เงินล่วงหน้าเช่น เงินสะสมกบข.มีโอกาสเป็นไปได้แค่ไหน นะครับก็จะเป็นแพทเทิร์นเดียวคล้ายๆกับเงินบำเหน็จตกทอด สิ่งต่างๆนี้คือสิ่งที่ ต้องได้รับความร่วมมือนอกเหนือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องได้รับความร่วมมือในการปรับ วิธีการดำรงชีวิตแล้วก็ วิถีชีวิตของ ท่านที่เป็นลูกหนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับทุกอย่างต้องไปพร้อมๆกันเพราะว่าการ เพิ่มภาระ ในเรื่องของ หนี้สินนั้น อาจจะต้องถูกจำกัดด้วยเช่นเดียวกันนะครับของกลุ่มที่2และที่3นั่นเป็นตัวอย่างอย่างที่บอกนั่นเป็นภาระงานอย่างหนักครับของสถานีแก้หนี้ ในระดับจังหวัดและระดับพื้นที่ เพราะว่าแต่ละคนนั้นท่าน interpret วิธีการทำ solution จะไม่เหมือนกันแน่นอน เอาแค่หนี้เหมือนกัน pattern เท่ากันแต่ พฤติกรรมการดำรงชีวิตของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันเนี่ยท่านก็อาจจะต้องวางแผนที่แตกต่างกันให้ สหกรณ์ออมทรัพย์จึงเป็น หน่วยหลักนะครับที่จะสามารถ เพราะท่านรู้จักคนรู้จักลูกค้าของท่านได้เป็นอย่างดีจะสหกรณ์ออมทรัพย์จะเป็นจุดที่ สามารถจะให้คำแนะนำ นะครับแล้วก็ให้ข้อมูลที่สำคัญกับคณะทำงานที่เป็นสถานีแก้หนี้ในระดับจังหวัดและพื้นที่ได้นะครับ ผม คงจะต้องเอ่ยท้ายที่สุดนะครับว่า ขอบคุณท่านคณะทำงานทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมแก้ไขปัญหานี่เป็นครั้งแรก ในชีวิตผมที่เดินเข้ามาในกระทรวงศึกษาธิการตั้งแต่ปี 2513 52 ปีที่ผมอยู่ที่นี่ผมคิดว่า จากเด็กคนหนึ่งที่โตมาในพื้นที่นี้นี่เป็นครั้งที่เห็นว่า โทษนะเป็นเรื่องเป็นราวและเป็นสิ่งที่ทำได้จริง ไม่ใช่ เป็นโปรเจกต์แล้วก็สวยหรูแล้วก็ออกไปอันนี้จะสามารถช่วยแก้ปัญหาและก็วางรากฐานในอนาคตได้ระยะยาวได้นะครับอยากจะขอความร่วมมือจากทุกท่านทุกภาคส่วน เพื่อนๆน้องๆที่ยังอยู่ในวังวนของหนี้ผมก็เคยอยู่ครับ ผมก็เคยอยู่ในวังวน แต่ผมก็ต้องปรับพฤติกรรมของตัวเองเหมือนกันว่าสิ่งใดที่ควรทำและไม่ควรทำก็จะทำให้เราสามารถจะ อยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมได้นะครับขอบคุณทุกท่านแล้วก็หวังว่า ทุกท่าน จะมีการวางแผนการเงินในอนาคตได้เป็นอย่างดีนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านดร.สุภัทร จำปาทองนะคะท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นการจัดตั้งสถานีแก้ปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาในระดับจังหวัดเดี๋ยวเรามาดูในระดับเขตพื้นที่การศึกษากันบ้างนะคะในโอกาสนี้ค่ะดิฉันขอกราบเรียนเชิญดร.นิพนธ์ ก้องเวหานะคะผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะก็กราบเรียนเชิญค่ะ
ก็ผมกราบเรียน ผู้เข้าร่วมประชุม ที่เคารพทุกท่านครับ อยากจะนำเรียนด้วยความเคารพครับว่า สิ่งที่ท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการได้นำเรียน มันเป็นความภาคภูมิ ของพวกเราชาวกระทรวงศึกษาธิการ ท่านดร.อำพร พินะสา ท่านได้มอบหมายให้ผมได้เข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นคณะกรรมการ ในการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา ของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งนโยบายนี้ ท่านนายกรัฐมนตรี ท่านได้ให้ความสำคัญ และท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านได้นำนโยบายมาสู่การปฏิบัติและตั้งคณะกรรมการ ก็อยากจะนำเรียนด้วยความเคารพครับว่า คณะกรรมการชุดนี้โดยท่านที่ปรึกษา สุทธิไทยจรูเนตรเนี่ย ตลอดทั้งท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการท่านรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการท่านสุทินแก้วพนา และคณะกรรมการทุกภาคส่วน ได้ทำงานกันด้วยความมุ่งมั่นด้วยความมุ่งหวังและด้วยความตั้งใจ ที่ จะนำเอาสิ่งที่หลายคนหลายท่านเห็นว่า เป็นปัญหาที่สืบเนื่อง และคงไม่สามารถที่จะแก้ไขและคลี่คลายอะไรได้ มาถึงวันนี้ ผมมีความเชื่อและมั่นใจครับว่า ทีมงาน ได้สรรหา รูปแบบวิธีการอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ทั้งในเนื้อหาสาระที่เป็นฐานของข้อมูลตลอดทั้งทางภาควิชาการ ในการที่จะขับเคลื่อนอย่างเป็นระบบ ขณะนี้ตกผลึกมาสู่กระบวนการที่จะต้องปฏิบัติ ซึ่งจะต้องได้รับความร่วมมือ จากหน่วยปฏิบัติในระดับพื้นที่ คณะกรรมการ ซึ่งเราตั้งกันในระดับพื้นที่ขณะนี้ เราเรียกกันว่า สถานีแก้หนี้ครูในระดับจังหวัด และสถานีแก้หนี้ครู ในระดับเขตพื้นที่ ท่านดร.อำพร พินะสาท่าน มั่นใจและก็เชื่อว่าสถานีแก้หนี้ครู ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของสพฐนั้น จะสามารถขับเคลื่อนและให้ความร่วมมือกับคณะกรรมการชุดใหญ่ ในการปฏิบัติการในพื้นที่ได้อย่างดียิ่ง ที่ท่านมั่นใจอย่างนั้นท่านก็บอกว่าเพราะงานภาระที่เรากำลังดำเนินการตามคำสั่ง ที่ 338/65 ซึ่งท่านลงเมื่อวันที่ 2 เดือนมีนาที่ผ่านมา จะมีองค์คณะซึ่งประกอบไปด้วยบุคลากร ทั้งหมด 11 ท่าน โดยมีท่านผู้อำนวยการเขต ในทุกเขตเป็นประธาน และมีรองผู้อำนวยการเขตท่านหนึ่งทำหน้าที่เลขานุการ และก็ยังมีท่านผู้อำนวยการกลุ่มที่เกี่ยวข้องในวิถีการปฏิบัติในระดับเขตพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นผู้อำนวยการกลุ่ม อำนวยการกลุ่มเงิน กลุ่มคนนะครับซึ่งเป็นคณะกรรมการและคณะกรรมการและก็นิติกร ก็กลุ่มนิติกร ซึ่ง เราก็ยังได้มีคณะกรรมการที่มาจากตัวแทนผู้บริหารอีก3ท่านและผู้ทรงคุณวุฒิในกบต.อีกรวมทั้งสิ้น11ท่าน และได้กำหนดบทบาทหน้าที่ไว้ทั้งหมด10ภารกิจหน้าที่ ใน10ภารกิจหน้าที่นี้ ถ้าไปดูตามหน้าที่ที่ท่านเลขาธิการได้ลงนามในคำสั่งก็จะพบว่า มีหน้าที่ที่เราจะต้องเตรียมการ อยู่ นะครับในส่วนของ ข้อ1ข้อ2และก็ข้อ4ซึ่งเราจะต้องเตรียมการซึ่งเป็นฐานข้อมูลที่เราปฏิบัติอยู่ปกติอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของหน้าที่ที่เราจะต้องปฏิบัติการ ในการลงมือปฏิบัติเลยนะครับก็คือข้อ3และข้อ5แต่ถ้าเกิดปัญหา ท่านเลขาก็บอกว่าเราจะต้องให้หน้าที่เพื่อการแก้ไขในข้อ6และก็ข้อ7ส่วน ปัญหาเมื่อถูกแก้เราจะพัฒนาอย่างไร ก็กำหนดหน้าที่ไว้ในข้อ8และข้อ9ส่วนข้อ10นั้นเป็นเรื่องอื่นๆซึ่งสิ่งที่ เป็นรายละเอียดนั้นก็จะปรากฏอยู่ในคำสั่งทั้งหมด157หน้า ในคำสั่ง 338/65 ซึ่งถือว่าเป็นคำสั่งชุดใหญ่ นะครับทั้งนี้และทั้งนั้นความสำเร็จ ไม่ได้อยู่ที่157หน้ากับ242เขตที่ถูกตั้งแต่ความสำเร็จอยู่ที่ความมุ่งมั่นความตั้งใจความใส่ใจของท่านผู้อำนวยการเขตซึ่งเป็นประธานและคณะกรรมการ ที่จะต้องร่วมมือกันคิดและก็สร้างสรรค์ แนวทางในการที่จะขับเคลื่อนอย่างเป็นพลวัตนะครับก็ขอเป็นกำลังใจ ให้กับพี่น้อง ในเขตพื้นที่การศึกษาทั้ง245เขต ในส่วนของคณะกรรมการในระดับสพฐนั้นท่านเลขาธิการก็ตั้งคณะขึ้นมาชุดหนึ่งเพื่อที่จะ เดินคู่ขนานไปกับคณะกรรมการชุดใหญ่นะครับซึ่งหลายๆสหกรณ์ซึ่งสพฐเราได้ประสานนะครับหลังบ้านเพื่อที่จะให้เข้ามาร่วมเพื่อที่จะเป็น35สหกรณ์ ที่มาร่วมกับคณะกรรมการชุดใหญ่ก็เป็นส่วนที่ทางคณะกรรมการในสพฐเรา ได้เข้าไปมีส่วน นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเหตุผลทั้งนี้และทั้งนั้นเพราะว่าสมาชิกสหกรณ์และก็กรรมการสหกรณ์ส่วนใหญ่ก็เป็นคนของสพฐทั้งสิ้น นะครับหวังใจอย่างยิ่งครับว่า ทั้ง245เขตทั่วไทย จะใส่ใจแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อที่เราจะช่วยกันสร้างโอกาสใหม่ให้กับครูไทยเพื่อคลายทุกข์เสริมสุขอย่างยั่งยืนครับกราบขอบพระคุณครับ